ไวยาวัจกรเนยหรือนายอภิรัชยางกุลณอยุธยาอดีตเจ้าหน้าที่บริหารโครงการกองโครงการธุรกิจสองฝ่ายโครงการพิเศษสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นลูกศิษย์คนสนิทที่สมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารให้ความไว้วางใจอย่างมากแต่กลับยักยอกทรัพย์ตำรวจค้นบ้านของนายเนยพบทรัพย์สินจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรูหลายคันเงินสดเงินฝากในบัญชีอสังหาริมทรัพย์กระเป๋าแบรนด์เนมพระเครื่องทองคำรวมมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาทแม้เขาจะปฏิเสธอ้างว่าเงินจำนวนนี้สมเด็จพระวรรณรัตน์มอบให้ไว้ใช้จ่ายส่วนตัวไม่ได้ฉ้อโกงแต่หลักฐานที่ตำรวจมีชัดเจนว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการทำความผิดเพราะเงินถูกโอนจากบัญชีวัดเข้าบัญชีส่วนตัวกลโกงนี้เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเนยหลอกให้สมเด็จพระวรรณรัตน์ขณะอาพาธลงลายมือชื่อในใบถอนเงินจากนั้นนำมาเขียนจำนวนเงินตามที่ต้องการแล้วถอนออกจากบัญชีของวัดวชิรธรรมารามซึ่งเป็นวัดสาขาของวัดบวรนิเวศวิหารคนที่จะลงนามจ่ายถอนได้คือสมเด็จพระวรรณรัตน์เท่านั้น เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเนยหลอกให้สมเด็จพระวรรณรัตน์ลงลายมือชื่อในใบถอนเงินแล้วนำมาเขียนจำนวนเงินตามที่ต้องการอีกแต่ครั้งนี้ได้ให้คนใกล้ชิดสมเด็จพระวรรณรัตน์อีกคนไปถอนเงินออกจากบัญชีของวัดวชิรธรรมารามแล้วให้ซื้อแคชเชียร์เช็คสั่งจ่ายให้นายเนยก่อนฝากเข้าบัญชีรวม แปดสิบ ล้านบาทวัดบวรนิเวศวิหารมีคำสั่งให้ตรวจสอบทรัพย์สินของสมเด็จพระวรรณรัตน์พบว่าได้เปิดบัญชีเงินฝากส่วนตัวและบัญชีที่เกี่ยวข้องกับวัดบวรนิเวศวิหารอีกหลายบัญชีโดยพบว่าปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเนยนำสมุดบัญชีเงินฝากหลายเล่มและบัตรประจำตัวประชาชนของสมเด็จพระวรรณรัตน์พร้อมโทรศัพท์มือถือของตนให้คนใกล้ชิดสมเด็จพระวรรณรัตน์ติดต่อธนาคารขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่ใช้ทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์จากนั้นได้ใช้โทรศัพท์มือถือโอนเงินจากบัญชีของสมเด็จพระวรรณรัตน์และบัญชีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับวัดบวรนิเวศวิหารมายังบัญชีของตนเป็นเหตุให้วัดวชิรธรรมารามได้รับความเสียหายเป็นเงินกว่า แปดสิบ ล้านบาทส่วนวัดบวรนิเวศวิหารเสียหายเป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทความเสียหายทั้งสองวัดรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท